สบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูสุคนพี่น้อง ที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิมากินเมนูตำปูม้าเด้อพี่น้องเด้อ ตำปูม้าแซ่บๆนำกาน้าเด้อพี่น้อง นี่ซื้อมาประมาณร้อยบาทพี่น้อง จัดไปเลยจะจวดคนเดียวมามื้อ ทีแรกว่าสิกินกับเมีย เมียไปค้าอุ้ม อุ้มลูกเนาะ อ่าทุกพี่น้องเลย หอมหุยหุยเลย กับน้ำซุปเด้อพี่น้องแถมน้ำซุป กินแล้วก็สิไปซอยบ่เท่าวันพี่น้องเพิ่นเทเห็นเพิ่นเทผู้เดียว งอมๆงอมๆเทพื้นหน้าบ้านเพิ่นเนาะ ข้างบ้าน มีเวียก หอมหุยจวด กับน้ำอ้อยพี่น้อง หวานหวานชื่นใจก่อนเนาะพี่น้องก่อนสิลงมือ มาหน่อยหนึ่ง ปูม้าพี่น้อง เอาแบบนี้เลย แซ่บเลยพี่น้อง อืม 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 ยอดพี่น้องเลย กล้ามมัน มาเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง แซ่บอ่ะ
แบบ
ปั้นมาบอกไว้
กินบ่เช้าจานออกมา
กินนั่นแหละ เนาะแม่เนาะ หันมาสบายดีป่ะลุงก่อน สบายดีพี่น้องก็สุขุทุกคน กะหน้าไปซื้อตำปูม้าออกมากิน มาซีมดูแซ่บอยู่ กินน้ำก็อยากน้ำละ
เผ็ดเฮ้ย กินบ่ได้โตนะ เคยเห็นระบบเผ็ดเหรอ เอ๊ะ เออ เคยกินระบบเผ็ดหึ กินแล้วก็จะไปซอยพอวันพี่น้องเอ้ย เลย ขอโทษด้วยพี่น้องมือเลยเนาะ เอา
ไม่ได้ยังกิน
ใส่แบบสุภาพสุภาพพี่น้องเนาะ เอาไม่ถูกตะเกียบ เขาตำเผ็ดผลเนาะเฮ้ย
ห่อนเอาเพิ่น
ลืมเบิกมาค่ะเอา มือนี่เหนียวขนาดมือนะโอ้ แกะไอ้ทำไมออก เอาป่ะนี่เอาป่ะ บ้า
อืม
เป็นไรเฮ้ย
แซ่บอยู่ น้ำอ้อยพี่น้อง โตหนึ่งบ่เขาตำเนาะ
อืมลืมบอกแม่ค้าว่า เบาเผ็ดนั่น
บ่หมกเผ็ด
บ่วงเหรอ เดี๋ยวอยากจะสดน้ำซุป
แซ่บเลยบ่ได้กินตำแต่หึงว่ะ
แซ่บบ่
สวยและแดดแล้ว
กินแล้วก็ไปซอยพะวันพี่น้องเอ้ย เด้อเฮ้ย ที่เพิ่นที่โตเลยพี่น้อง
แม่น้อยก็พาแม่เฒ่าไปโรงหมอ โรงหมอแขวงไปเลยเฮ้ย
เอาเป็นอย่างแห้งนักเติบและของเรา
แล้วล้ม สมองเรากระทบกระเทือน
โอ้ตาอีตนเนาะ
เอาไปเอ็กซเรย์อยู่สวรรค์ ผู้เฒ่าเนาะล้มหน่อยหนึ่งก็ อันนั้นแล้ว
พระราชห้องน้ำบ่จังได๋จังได
บ่ฮู้คือกันข้อยบ่ได้ถามรายละเอียด ฮู้แต่ว่าเราล้ม
เบิ่งในคลิปแม่นเขาน้อยแล้วซุเนาะ
อือ
ว่าลมย้อนหยัง
ผู้เฒ่าส่ำนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ ล้มแล้วอย่าห่าง เฒ่าส่ำนั้น
นั่นล่ะ
อยากนำ หายแล้วบัดนี้ หายแล้วหายแล้ว หายแล้วบัดนี้ เอาเอาเอาจับ
ให้เป็นดูดนะ
ดูดเป็นเฉพาะ
เอ้าดูดนมยังเป็นนะพี่น้อง
น้ำอ้อยได้เลย แข็ง ว่าเป็นนมเนาะ ดูดนมกับหลอด จะต่างกันเนาะ มาน้อยเกิดลูกบ่
จัก มาบ่รู้ พี่น้องเอ้ย ตัวเล่นเนื้อเน้นๆ อืม
อ่ะเนี่ยอ่ะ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  ห่อนแต่แหมแท้ มื้อแลงหาเก็บผักน้ำสวนน้ำหยังก่อน ลวกกินกับป่นปลาก่อน
อืม
อยากกินป่นปลา ซื้อกิโลมาป่นเนาะ
อืม
ป่นกิโลนะเฮ้ยเนาะ
โอเค เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามา รับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย <laughs> จะกินพี่น้องเลย